สวัสดีค่ะ กลับมาวันนี้มาว่ากันต่อในเรื่องของสัญลักษณ์ที่ มี ข้างๆกลุ่มด้ายแต่ละกลุ่มที่เขาให้มา วันก่อนเราดูแล้วว่า สัญลักษณ์ตรงนี้ คือขนาดของเข็มที่เขาแนะนำนั่นเอง แล้ววันนี้ที่จะ พูดถึงก็คือสัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ ที่เป็นตารางหมากรุกเนี่ย ซึ่งคนถักนิตติ้งบางคนอาจจะไม่ได้สนใจตรงนี้หรือว่าจะมองข้ามไปก็ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะทำงานตามแพทเทิร์นก็จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับสัญลักษณ์ตรงนี้สักเท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะ คือเขาจะเป็นวิธีการคำนวณขนาดแบบคร่าวๆ ถ้าเราดูตรงนี้ที่เขาบอกมา สัญลักษณ์ที่เขาบอกตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราต้องการให้ได้งานเนี่ย10 คูณ 10 เซน ให้เราขึ้นห่วง งานของเราเนี่ย19 ห่วง แล้วก็ถักไปให้ครบ 25 แถว ก็จะได้ขนาดตามที่เขา คำนวณเอาไว้ให้ อันนี้คือเขาคำนวณให้เราแบบคร่าวๆ ซึ่งถ้าเราจะออกแบบงานเอง จะกำหนดขนาดของงานเอง ออกแบบงานเองเนี่ย เราก็ใช้ตัวนี้เป็นเหมือนกับว่าเป็นไกด์นำทางในการออกแบบงานเราไง คราวนี้เรามาดูกันสิว่าถ้าเราทำตามที่เขาบอกเนี่ย งานที่เราทำออกมาเนี่ยจะได้ขนาดพอดีหรือว่าใกล้เคียงกับที่เขาบอกไหม เดี๋ยวมาพิสูจน์กันค่ะ เดี๋ยวสุจะลองทำตามขนาดที่เขาคำนวณมาให้ว่าจะได้ใกล้เคียงเหมือนที่เขาว่าไหม ตรงนี้เขาแนะนำให้ใช้เข็ม 4.5 เนาะ สุก็จะใช้เข็ม 4.5 เหมือนที่เขาบอก แล้วก็เขาบอกให้ ขึ้นต้นห่วงทั้งหมด 19 ห่วงก็เดี๋ยวเราจะทำตามเขาดูแล้วกัน ตรงนี้ที่เป็นน็อตแรกเนี่ยเรานับเป็นห่วงแรก แล้วเราก็จะ นับไป ให้ครบ 19 ห่วงเหมือนที่เขาบอก 3 16 17 18 19อ่ะครบละ 19 ห่วง 2 4 6 8 10 2 4 6 8 9 โอเค คราวนี้เราก็จะใช้วิธีการ ถักแบบธรรมดาแบบพื้นฐาน ให้ได้ 25 แถว อันนี้เราถัก แถวแรก ก็ใช้วิธีการ ถักนิดไปเรื่อยๆ อ่ะจบแถวแรก เราก็ย้อนกลับมา ถักแถวที่ 2 นิดเหมือนกันเอาแบบง่ายๆนี่แหละ นิดไปนิดกลับ ตอนนี้เราถักมาประมาณ 5 แถว เดี๋ยวดูซิว่าได้ความกว้าง 10 เซนไหม พอถักมาได้ความยาวสักประมาณ 5 แถวนี้น่าจะวัดขนาดได้แล้วความกว้าง ได้ละความกว้าง 10 เซนเหมือนที่เขาบอกเลย คราวนี้เราก็จะถักให้ครบ 25 แถวเลย มาดูว่าจะได้ขนาดเท่าที่เขาบอกเลยไหม ได้แล้วค่ะ ตรงนี้คือผลงานที่เราทำตามสัญลักษณ์ คือทดลองทำตามขนาดที่เขาคำนวณมาให้เนาะ ก็เสร็จแล้ว ขึ้นห่วง 19 ห่วง แล้วก็ถักจนครบ 25 แถวแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าขนาดที่ได้เนี้ยเท่าไหร่ จะเป็น 10 คูณ 10 เหมือนที่เขาว่าไหม ตรงนี้เป็นที่เราขึ้นต้น 19 ห่วง ก็คือได้ขนาด 10 เซน ตัวนี้เป็นความยาวที่เราถักมาได้ทั้งหมด 25 แถว ก็คือ เดี๋ยววัดตรงนี้ ไม่ถึงกับ 10 เป๊ะๆ แต่เราก็อย่าลืมว่าเขายืดมาอย่างนี้เยอะมาก ถ้าเรายืดมาอย่างเงี้ย ก็จะได้ 10 พอดี เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นวิธีการคำนวณขนาดแบบคร่าวๆ ตรงนี้แหละค่ะ เป็นประโยชน์ของสัญลักษณ์หรือว่าอะไรอะฉลากใช่ไหมที่เขาให้มากับด้ายแต่ละกลุ่มเนี่ยค่ะ ซึ่งคนถักนิตติ้งบางคนอาจจะมองข้ามไปหรือว่าไม่ได้สนใจเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะทำงานตาม pattern กัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีประโยชน์มากสำหรับคนที่อยากจะออกแบบงานเอง วัดขนาดงานด้วยตัวเอง อย่างเช่นสมมติว่าอยากจะถักผ้าพันคอ ให้มีความกว้างเท่านี้เท่านี้ก็อาจจะสงสัยว่าแล้วฉันจะขึ้นห่วงกี่ห่วงดี จะถักผ้าห่มให้มีความกว้างความยาวเท่านี้เท่านี้จะขึ้นห่วงกี่ห่วงดี ก็คือดูจากสัญลักษณ์ที่เขาให้มาของด้ายแต่ละกลุ่มเนี่ยแหละค่ะ เราก็จะสามารถวัดขนาดหรือว่าคำนวณขนาดคร่าวๆได้เอง ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์มากค่ะสำหรับคนที่เริ่มถักนิตติ้งนะ ถ้าลองสังเกตตรงนี้ดูค่ะ มีประโยชน์มากๆ
Alright, alright, alright.